พี่มีความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือว่าการเงินเป็นเรื่องเข้าใจยาก พอพี่เข้ามาได้เรียนรู้อะค่ะ เปลี่ยนความคิดเรื่องตรงนี้ แล้วเราก็จะเห็นว่าเราจะมีอิสรภาพทางการเงิน แล้วเราก็จะมีความสุขทางการเงินได้เหมือนอย่างที่พี่เป็น
การโค้ชน่ะมันให้อิสรภาพของคนที่มีปัญหา การโค้ชจะมี mindset ก่อนว่ามนุษย์ทุกคนมีต้นทุนที่ดี อยู่ในตัวเองนั่นแหละ เพียงแต่วันที่เจอปัญหาเราไม่เห็นต้นทุนนั้นในตัวเรา มันพอเราคิดได้มันจะทำได้ ถ้าเราคิดไม่ได้ เราจะไม่เคยเห็นมันเลย มันก็จะไม่มีทางออกที่จะไปทางนั้น มันมนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะวนอยู่ในที่เดิม เป็นหนี้ก็เป็นหนี้เหมือนเดิม แก้ปัญหาด้วยการ ยืมก้อนนี้มาโปะก้อนนี้ ที่ถ้าคนแก้ปัญหาด้วยวิธีเดิม ถ้ามันออกไม่ได้ตั้งแต่ครั้งแรก มันไม่มีวันออกได้ในครั้งที่ 20 จริงๆ มันต้องเปลี่ยนจากวิธีคิดก่อน ซึ่งทางภาษาโค้ชก็เรียกว่า mindset นะคะ พอพี่เห็นว่าเรื่องการเงินเป็นเรื่องสำคัญ ก็เลยเชี่ยวชาญในการที่จะช่วยทำให้คนเปลี่ยน mindset
พี่จะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ แล้วก็พี่จะถ่ายทอดอะไรหรือว่าอย่างไรเนี่ยก็ตามเนี่ยค่ะ พี่ก็ต้องศึกษาก่อน พี่ก็เป็นทูตความสุขค่ะ ก็ได้รับโอกาสพิเศษนะคะ ก็มีการโฆษณามาว่าพี่เลี้ยงการเงิน เราไม่มีความรู้ทางด้านของการเงินสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นพี่อยากจะเกษียณแบบมีความสุขอะค่ะ
พอเราสมัครเข้าไปปุ๊บอะค่ะก็ได้รับการเรียนรู้อะทางตลาดหลักทรัพย์ก็ให้ข้อมูลเรามาขั้นตอนแรกคือว่าต้องเข้าไปเรียนคัมภีร์พี่เลี้ยงการเงินในระบบ e-learning ของตลาดหลักทรัพย์อะค่ะ3 ชั่วโมงเนาะหัวข้อเงินทองต้องวางแผนนะคะ step ที่ 2คัมภีร์พี่เลี้ยงการเงินนะคะใน e-learning ของตลาดหลักทรัพย์เหมือนกัน หลังจากนั้นก็เข้าเวิร์กช็อปพี่เลี้ยงการเงินนะคะ6 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็รับคำปรึกษาจากวิทยากรนะคะ3 ชั่วโมง ง่ายๆนะคะ4 ขั้นตอนเท่านั้นเองค่ะ
พอเป็นพี่เลี้ยงการเงินค่ะ พี่ก็มาคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะ pay it forward ให้ใคร ด้วยความที่พี่เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยค่ะ ง่ายมากเลยก็คือว่าลูกศิษย์เรา แล้วก็ในแต่ละปีอะค่ะ พี่จะมีการสอนในรายวิชาที่เราเรียกว่า ENGE 101 แล้วก็จะมีเด็กเรียนประมาณ 100 คนต่อเทอมค่ะ ก็เลยเอาตัวนี้ค่ะมาเป็น pay it forward ค่ะ แล้วก็เด็กก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
ได้เอาความรู้มาให้กับคนรอบตัวก่อน เอาลูกสาว2 คนมาแล้วช่วยกันวางแผนการเงินนะตอนนี้ เพื่ออนาคตเขาจะได้สบายกว่าแม่สบายกว่าพ่อในปัจจุบัน เราจะให้แอปพลิเคชันที่เป็นจด รายได้ค่าใช้จ่ายรายวันของเขาอะค่ะ แค่รู้ว่ารายได้เราอะเท่าไหร่เนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเราประมาณยังไงแล้วในแต่ละเดือนน่ะเขามีเงินเหลือที่เท่าไหร่ แล้วอะไรที่มันเป็นรายจ่ายประจำอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายที่มันผันแปร อะไรที่มันฟุ่มเฟือยไปอะไรที่มันน้อยไป ค่ะแล้วก็รายได้เรามาช่องทางไหนแล้วเราจะต้องทำ รายได้ของเราเพิ่มประมาณไหนอะค่ะ ซึ่งมันสำคัญมากถ้าจดบันทึกมันก็จะได้รู้มันเหมือนเราทำบัญชีให้กับตัวเราเองอะค่ะเขามี feedback ว่าก็ดีเนาะเขาจะได้รู้ว่าเขาจะไปถึงไหมทำให้เขารู้เป้าหมายการเงินของเขาในอนาคตแล้วเขาจะต้องวางแผนณบัดนาวอะค่ะ ก็ได้รับ เรื่องของ concept ในการที่จะเป็นพี่เลี้ยงการเงินตรงนั้นดีมากเลยค่ะมันเป็น mindset มันเป็นการเติมเต็มให้เราดีกว่าเนอะให้เรามีความสุขเหมือนเราได้ให้เขาอะ
พี่มีความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือว่าการเงินเป็นเรื่องเข้าใจยาก พอพี่เข้ามาได้เรียนรู้อะค่ะ เปลี่ยนความคิดเรื่องตรงนี้ แล้วก็เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นว่าถ้าเราจดเราเจอแล้วเราจะจัดการมันแบบไหน แล้วเราก็จะมีการวางแผนทางการเงินเพื่อที่ในท้ายที่สุดค่ะ เราจะมีอิสรภาพทางการเงิน แล้วเราก็จะมีความสุขทางการเงินได้เหมือนอย่างที่พี่เป็น เพราะว่าพี่เชื่อมั่นว่าถ้าเราสามารถที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือช่วยเขาในการที่บริหารจัดการการเงินได้เนี่ยค่ะ มันจะทำให้เขามีชีวิตอยู่ แล้วมันก็จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักศึกษา แล้วเราก็จะพัฒนานักศึกษาให้อยู่รอดอยู่ร่วมแล้วก็อยู่ปลอดภัยในสังคมนี้ได้ค่ะ
สิ่งที่เขาได้เรียนรู้ไปอ่ะต่อให้เขาไม่ได้ไปสอนใครเลยอ่ะครอบครัวเขาได้อานิสงส์แน่ๆอันนี้คือสิ่งที่การที่เข้ามาเรียนแล้วมันมีประโยชน์มากถ้าทุกคนได้เข้ามาเรียนนะคะพี่ว่ามันจะเป็น ความสามารถอีกตัวหนึ่งที่จะบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้
การเงินไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย และถ้าเราเปิดใจในการที่จะเรียนรู้ค่ะ แล้วเราก็จะมีความสุขทางการเงินได้เร็วค่ะ ถ้าใครบางคนยังคิดว่าแล้วฉันจะไป pay it forward ให้ใครค่ะ คนรอบข้างคุณนะคะ เริ่ม pay it forward ก่อน เพราะว่าพี่เองก็เริ่มจากคุณสามีที่อยู่ข้างๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยค่ะ แค่เพียงคุณเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เปลี่ยนความเชื่อค่ะ จะทำให้คุณได้เห็นโลกใบใหม่ ที่กว้างแล้วก็ใช้ไรกว่าเดิม แล้วก็คุณจะมีความสุขทางการเงินได้ทุกคนค่ะ
มันเป็นการเติมเต็มให้เรามีความสุขเหมือนเราได้ให้เขาอะ
ถ้าทุกคนได้เข้ามาเรียนนะพี่ว่ามันจะเป็นความสามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้